ถังเก็บตุ๊กตาทรงสูงคลิปนี้เกือบมีดราม่าอีกแล้วความบงของเหมียวแท้ๆเลยเหมียวมีตุ๊กตาเยอะมากในกองนี้แต่ละตัวเนี่ยอายุไม่ต่ำกว่า10
คลิป เพราะ ทุกคน
ปี คนนั้นคนนี้ซื้อให้บ้าง พี่บูมซื้อให้บ้างบางตัวเนี่ยก็ทำกิจกรรมที่โรงเรียนได้มาทุกตัวเนี่ยก็ถูกเก็บใส่ถุงแล้วก็เก็บไว้ในห้องเก็บของไม่ได้ใส่ตู้โชว์สวยๆเพราะว่ามันเยอะมากๆและเหมียวก็ไปเจอถังเก็บตุ๊กตาทรงสูงตัวนี้มาค่ะทุกคนคิดว่ามันน่าสนใจดีร้านเนี่ยเขามีให้เลือก3ขนาดเหมียวก็เลือกขนาดกลางมาคือขนาดสูง120
แต่ ว้าว ก็ ทั้ง
เซนพอวัดแล้วทำไมมันแค่80
แต่
กว่าเซนเองหัวร้อนเลยค่ะงานนี้ในใจเหมียวก็คิดว่าเอาแล้วโดนซะละได้ของไม่ตรงปกพอได้ลองเริ่มประกอบนะคะ
ใน แต่
ที่ไหนได้ความบงของตัวเองนั่นแหละกางออกมาแล้วเนี่ยถึงได้รู้ว่ามันต้องเอาอีกด้านหนึ่งมาประกอบเข้าด้วยกันด้านที่ทางร้านเขาม้วนมาเนี่ยคือเขาม้วนมาให้มันเล็กกระทัดรัดง่ายต่อการขนส่งในส่วนของการประกอบเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะทุกคนเอาสองด้านมาประกบกันแล้วบีบด้านที่มีปีกเนี่ยเสียบเข้าไปในช่องของอีกด้านนึงแบบนี้เลยค่ะแล้วในชุดเนี่ยเขาจะมีกาวสองหน้ามาให้ด้วยความเข้าใจของเหมียวเนี่ยคือเขาให้มาติดกับขอบแบบนี้เวลาที่เราเสียบพลาสติกลงไปเนี่ยตัวพลาสติกจะได้อยู่ติดกับฐานเหมียวลองแล้วก็คือไม่แน่นค่ะเลยใช้กาวสองหน้าของตัวเองเนี่ยติดเพิ่มเข้าไปด้วยประกอบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เอาตุ๊กตาที่มียัดใส่เข้าไปได้เลยค่ะความตั้งใจของเหมียวเนี่ยก็คือจะเก็บไว้แค่ตัวที่พี่บูมซื้อให้เท่านั้นนะส่วนตัวอื่นๆที่เหลือทั้งที่เห็นในคลิปแล้วก็ไม่ได้เห็นในคลิปเนี่ยเหมียวจะแจกจ่ายให้เด็กๆแถวนี้ได้ไปเล่นกันคิดว่าถ้าเก็บไว้เฉยๆให้ฝุ่นเกาะเล่นเนี่ยก็คงไม่มีประโยชน์ไปให้คนที่เขาอยากได้ดีกว่าพิกัดถังเก็บตุ๊กตาตัวนี้เหมียวแปะไว้ให้ที่เดิมแล้วนะคะ
พอ และ แค่ แบบ แล้ว ใน แต่ พอ ค่ะ ค่ะ เพราะ เอา ส่วน